แล้วมีมา
มาจ้ายายสวัสดีค่ะมื้อนี้หายายอุ่นก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้ยายมีกล้วยนำ
เอ้ยน้ำว่า อันว่านนี่นะเขาเอาพระแก้วมรกตพ้นผาเอะลา
หนูขึ้นหนูมาบ่ทัน
มาบ่ท่านบอก
หนูมาบ่ายโมงแล้วยาย
โอ้
วันนี้หน้าตาคุณยายสดใสนะจ๊ะ
สดใส
สดใส
กินข้าวแล้วบอก
กินข้าวแล้วจ้า
ยายอันซื้อเฮ็ดมาแกงแล้วยายก็กินแล้วก็ออกมานี่แหละเบ้อ
เฮ็ดหยังยาย
เฮ็ดละโงกกินแล้วบอก
เฮ็ดละโงกอืมแซ่บแซ่บหนูกินแล้ว
เออ แล้วเอามาสุกเขากิน
กินแล้วยายมื้อนี้มีกล้วย
จ้ามีโกยได้มานี่
เฮ้ยใส่เสื้องามเนาะมื้อนี้
นี่ วันนี้เขาเชื่องาม เอฟ ซี นั่นแล้วนี่นั่นนี่
เอฟซี โอ้ยอยากฮู้ได้
เออ
เอฟ ซี คือหยังยาย
ฮะ
ฮู้อยู่บ่ว่า เอฟ ซี คือหยัง
ยายก็มีหูแล้วเขาพาเว้าก็เว้าอะไร เอฟ ซี ก็ คือเขามีน้ำใจบอกเรื่องอะไรวะ
อ่าถ้าตอบถือที่มีแนวไห้เด้นี่
บอก
เอฟ ซี คือกัน
อืม เขามีน้ำใจเขา ผลืออันเฮอ ผู้เฒ่าบอกเรื่องเลยยายก็มีหูจักได้เขาว่า เอฟ ซีก็
เอฟซี เป็นอย่างไรแฟนคลับเนาะเขาพาเอิ้นบ่ยาย
เออ เออเขาพาเอิญแล้วก็เอิญเรา
เขาพาเอิ้นก็เอิ้น
เขาพาว่า เอฟ ซี ก็เว้าเราว่าเลยจ้ะ
ได้จ้าเมื่อนี้เป้มีอะไรมาให้ด้วย อันเอฟซี
ไม่รู้เลย
อะไร เอฟ ซี เอฟ ซี อัน จาก จากใส่จากอัน อุดร
โอ
เอฟ ซีจากอุดรอันนี้เป็นอย่างเนาะ
้ โอ้
ให้เบิ่งก่อนพี่น้อย
เมื่อเช้านี่ก็มาแล้วอุดรนะ
เอฟ ซีจากอุดร
เมื่อนั้นนะอัน เมื่อชื่อนะพบยายเอ็ดผ้าอันบาสีและอุ้ยไป
เออหนูเห็นอยู่หนูกันย่างอัน
บ่
ยายอันยายจำลองเพิ่นอันเพิ่นพาพาไปหาเฮ็ดมื้อนั้นนะ
บ่ โอ
โอ้ยผู้ขึ้นตีนผู้ผู้ยาย
้ แล้วได้บ่
<laughs> บ่ได้
โอ้วันนี้เราเขาเอามาขายอยู่ค่ะเขาไปเอาตอน
บ่ได้จักดอก
เขาไปเอาตอนเช้าลา
อันนี้พี่น้องนี่อันนี้คือภูเหล็กไฟได้เนาะยาย
เต็มกระยะ จ้า
อันนี้คือภูเหล็กไฟเนาะ
อืม
อันนี้คือ ยาย ยายอุ่นนะคะยายอุ่นนี่ เอฟ ซี จากอุดรเพิ่นฝากมาให้ยายใช้
จ้า โอ้อืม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 
เป็นเท่าใดยายนับเว้าดู
เป็นเงินห้าร้อยเนาะ
เป็นเงินห้าร้อย
อันซื้อเพิ่นว่าเท่าใดซะเราอวยพร
เพิ่นบอกว่าบอกว่า เอฟ ซี จาก อุดรซื้อน้องนาด
น้องนัดบอก
จ้า
โอ้ ฮู้จักภาษาผู้ไทยอยู่บ่เนาะ เราอวยพรเพิ่นน่ะ
หมอได้อือหูจักคนจากอุดร
เออเออ อ้าวอันนี้การน้องนัด เอฟ ซี อยู่อุดรเนาะฝากเงินห้าร้อยบาทมาเฮยายนี่กาจ้าถูเฮาบุญคำนำอยู่เด้อ หาเงินก็ได้มือกำหาคำได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเบนฝ่ามือเขาได้แก้มันนี่โซโทษหายยาวผ่านมันหายามบเบดเด้อจะไปทางน้ำให้ได้ผู้ช่วยเฮอไปทางเหนือให้ได้ผู้เฮงข้างไปกลางบ้านผู้ใต้ตาน้ำผู้รักขอเฮอผู้เบอร์ขอปั่นไปมีท่านเฮอมาส่งมายืนเด้อเฮอตื่นเมื่อเช้าลา <coughs> มีแต่ความสุขความเจริญตื่นมื้อเช้าเขาได้กอบเอาเงินเอาคำเด้อทุกมื้อทุกวันเด้ออายุยืนสาธุ
โอ้ยนะโชคดีเนาะยายไปซื้อข้าวหมากกอกยาซื้อของใส่บาตรเนาะยาย
ซื้อสมะพอเลย ยายกันละทำบุญกันถิ่นนี่เด้
อันนั้นสรุปเมื่อใดยายบุญกฐินเท่าน่ะ
บุญกฐินบอก
จ้า
วันที่สิบเจ็ดอันตุลาบอก
สิบเจ็ดแม่นบ่ยาย
จ้ะ
อันวัดภูผาแอกเฮานี่เด้เนาะ
เขามาเว้าอยู่นี่ล่ะ วัดพระแอะนี่ล่ะ
จ้าสิบเจ็ด
ที่เขาเอาพระแก้วมรกตขึ้นไปเมื่อวานนี่
ค่ะ
อืม
หนูผ่านมาหนักบ่เห็นยายกลมเบิ่งฝากมาให้ยายกลมนำ
บอก
จ้า ยังสิแล้วสิย่างไปหาเพิ่นอยู่ยายกลมมาแบบเด้เด้เด้ว่าแม่ยายอุ่นย่างนางอยู่
เออ อืม
แล้วทวด
หาก็เอามาไม่กินบอกเขานี่ แล้วไปเอาแกงเฮ็ดมาสู้กิน
ยัง จ้าอันเฮือนทวดทวดใดเนาะทวดนี่เด้เนาะเฮือนนี่เนาะยาย
นี่โทษเออพญาอาจนี่
จ้าเพิ่นเพิ่นเป็นหยังทวดนี่ยาย
อืม อ้าวเพิ่นก็อายุแก่อายุ เก้าสิบหกปี
เก้าสิบหกเพิ่นเป็นไผยาย
เออ
หนูกับบ่ทันได้ฮู้จักเพิ่นคือกัน
เออเขาเอิ้นนะ เขาเท่าเข้ม
พ่อเฒ่าเข้ม
เออแต่ส่วนมากเขาก็เอิ้นเขาเท่าอาดเนาะเนาะ ซื้อลูกสาวเล่าอาดอาดอันนั้นนะเออได้ซื้อจริงเล่านะเข้ม
จ้า จ้า
เออ
เพิ่นอยู่อยู่บ่ล่ะยาย
อยู่เราเราไปซิเราไปไม่ได้นะเราอยู่ คนอยู่กระถมเม่เรายังอยู่หันนะ เออ
บ่ ไปบ่ยาย
ฮะ
ไปบ่ ข้ามไปได้อยู่บ่ยายนะ
ทำใจอยู่
บ่
อืม
จ้ะเดี๋ยวยายอุ่นสิพาไปเนาะพี่น้องเอ้ยเขาข้ามไปหาเพิ่นก่อน
คนมีวางนะมา อืม
แม่ใหญ่แม่ใหญ่สิพาข้ามไปหาทวด
รถมีคันมาบ่ มาบ่คันนี้บ่
เอาเนาะใหญ่เนาะรถเนาะ
รถคันนี้มาอยู่บ่
รถคันนี้มาอยู่ยาย
บ่ เสือก็ตามมา
ว่างแล้วจ้าบัดนี้
มอเตอร์ไซค์มาบ่
เดี๋ยวแม่ใหญ่อุ่นเด้เขาสิพาข้ามไปมื้อนี้
เออ
หายาย เป็นสะพานบุญกันเนาะยาย
จ้า
<laughs>
เออ เป็นสะพานบุญน้ำกันเนาะ
จ้า เอาไว้ให้ได้ซะ
โอ้ยว่านี่ล่ะ
ฝนตกเนาะยายนี่
ให้นะบอกโอ้ตกตอนแรกเนาะเขาเอาพระขึ้นแล้วยังได้ตก
จ้า เพิ่นฝากมาก็ให้ ถมที่ลุงพลหมื่นหนึ่งให้แม่ใหญ่นี่แหละ
เออ อืม
ให้ยายให้ยายอุ่นให้ยายกลม
เออ
ให้ทวดสองสองสองเพิ่นนี่
เออ
จ้า
นายเอ้ย อยู่แท่งพุ่นบ่ ไม่ได้ลงมาพี่บ่ เอาเอาเอาอัน เอฟซีเอาอัน อันนั้นมาเฮอะ กินข้าวจะเทิงบ่มันเทิงบ่เฮ้ย
เออที่เท่าเลย
มันไปเทิงคนเนาะ
ยายขึ้นได้อยู่บ่ <laughs> คือบ่ได้ นั่งอยู่ข้างล่างกัน โอ้ นี่เนาะ
เขา
ทวดเนาะ
อืม
อันเด็กพี่น้อง
บ่แล้วมัน
แล้วกินข้าวแล้วเพิ่มมากินเพิ่มกิน
มันไปอันเทิงเฮินคนละ
เพื่อน ทวดเนาะค่ะ แม่ยายจะขึ้นได้บ่
กินข้าว
มันได้ข้านเท่านี้แหละ
บ่ <laughs>
กินข้าว
พ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีค่ะ
เนี่ย
เออเราก็เห็นหงอยู่เด็กกินข้าวเยอะว่ะ
เห็นเราเห็นอยู่ได้
เออ
เห็นหงอยู่เห็นน่ะได้ถ้าเราไม่ได้ยินแค่นั้นล่ะ
เออเขาเล่าหูนกเนาะ
ไม่ได้ยิน
โอ้เฮือนเพิ่นเนาะค่ะ นี่
เออมันก็กินข้าวเช้าเมื่อวานนี้เต๊ะไม่ได้กินข้าว
นี่เด้อค่ะพี่น้องเฮือนอันปู
ไม่ได้กินข้าวเลย
ปูทวดยาทวดเนาะ
เออว่ะ
จื้ออยู่บ่
ค่ะ ที่ให้พี่เป้ได้มา
เออจื้อค่อยอยู่บ่
แต่แต่มาแรงจ้ะ
จ้ะ
ถือว่าได้เลิกสะ
จื้อละบ้านนี่นะ
จื้ออยู่บ่
ไปเพิ่งเบิ่ง
คือเพิ่นเฮาอ่ะ มีจื้อบ่
ยายบาส
จึก จึก
ยายบาส
เออป้าบัดเราเอิญผัด
ปาบาส
เออ
นี่เนาะค่ะเพิ่น
เรากินข้าวอยู่นะมามา
กินแซ่บอยู่บ่ตา
เขาก็กินข้าวมันกินข้าวนี้
โอ้กินข้าวกับกล้วยน้ำ
เออกินข้าวกับกล้วย
ซื้อปิ้งไก่เลยอันนี้แหละซื้อปิ้งไก่ละกินสองคำ
เออ
กินกล้วย
เมื่อแม่กับมันจีบมันมันเอ็ดนะมันไม่เป็น
พอใดและอันปูนี่นะ
เยอะอายุมาเถอะ
เฮ้ย
เราพื้นมันแต่สามสิบปีจะได้ได้บัตรแต่เดี๋ยวนี้ละเก้าสิบห้าเก้าสิบหกล่ะ
เก้าสิบห้าเก้าสิบหกบ่ค่ะ
เออ เออเก้าสิบหก
เออเก้าสิบหก
โอ้ย สมพอ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปแหน่ไปเบิ่ง
โอ้ยคำมัน
อืม
คำแม่นไรอันมันสามสิบปีจะถ่ายบัตรแต่เถอะมันก็ร้อยกว่าแล้ว เนาะแม่บัตร
เพิ่นได้
เออ
มันก็ร้อยกว่าแล้วเนาะ
เออใช่บัตรพระเจ้าก็ใช่ถ้าเขาก็ไล่เมื่อเกิดคือเดียวเนาะ
ถ่ายบัตรประทายน้ำหลัก
จ้ะ
เขาก็ละไล่วันเกิดคือเดียว
เออ
เออ
อ๋อแข็งแรงขนาด
เออเราโอ้ยจะหาก็เราไม่ไปเอ็ดเวส่งสามปีแต่เก้าเราไปเอ็ดปุยาเท
เนาะ
เออผู้เฒ่านี่นะ
เออก็เจ้าเขาเอ็นเวเอ็นเวเท่าไร
เออ เราเอ็ดน้ำโซนยาหลังพร้อมคือยายนี่ละ เป้เอ้ยยายกาคบไปตั้งน้ำหดยารถตกสิได้ขึ้นมาจะดี
ค่ะ บ่หนูบ่ตกหรอก <laughs> เด้อมื้อนี้ แม่ยายอุ่นเป็นสะพานบุญน้ำกันเด้มื้อนี้
เออเพิ่นเธอเป็นสะพานบุญน้ำเอา เพื่อเรากินน้ำสิก่อน
เรากินน้ำสะก้อน
พ่อใหญ่ เก้าสิบหกพี่น้องและแม่ใหญ่เด้อสะคะ
เออ
มันใหญ่กับเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เออเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะ
โอ้
อืม
แม่ยายอุ่นเฮาเจ็ดสิบเนาะค่ะ
เออเจ็ดสิบ
แม่ยายกลมเฮา
ซ้ำเดียวก็มาตัวนี้เจ็ดสิบเจ็ดคือดี
แม่ยายกลมก็ได้
อืม
บ่เห็นเพิ่นบักอย่างหนูสิเป็น
เกิดพศสองพัน สี่ร้อยแปดหก แม่นนะมา
แข็งแรงค่ะ
แล้วก็
พศสองพันสี่ร้อยแปดหก
นะ จ้า
อ้าวเจ้านี่นี่ เจ้าก็ยังเฮอคนไทย ต้องได้ถ่ายรูปเนอะ
เออได้ถ่ายมาละ
เออพุละห้าร้อย
นี่นะ
ยังเขาเพิ่นผู้
<laughs> เป็นหยังเนาะ
เงิน เออเอ็ดนั่นนี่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 
เอ้ย
เออ
เออ เอฟ ซี เพิ่นอยากเห็นอยากเอามาหาให้พ่อใหญ่ซื้อยาแม่นค่ะ
เออ เอฟ ซี เขาจะเห็น นี่เราพับเขาเลย
มันในเงินเด้อ เออ ไปทางน้ำมาได้ผู้ช่วยเออ ไปทางดงได้ผู้เลี้ยงค้างไปกลางบ้านได้ผู้เห็นน้ำ นอนรับก็ได้เงินหมื่น
เออเราจื้ออยู่เลย
นอนตื่นได้เงินแสน
อืม
เบียดว่าเมื่อได้แก่มาจะโชด
เออเราจื้ออยู่เลย
โทษหายมาพาน ม่านหายมาเบียดเด้อก็มีความสุขความเจริญ อายุยืนร้อยเอ็ดพันประชาบุญเด้อ
เออเราจื้ออยู่เลย
สาธุเนาะปู่เนาะย่า
เออ
คำเจ็บได้คำใครยังมีเด้อ
เราจื้ออยู่เลย
ลาเพื่อลอยไปมูนาเด้อได้พึ่งพาอาศัยลูกหลานนี่ละเออ มันเฮยยืนล่ะ ย่าจะไม่ได้ข้ามเว้าคือตาได้
เออตาเขาได้ความเมาเลย
เออ
สาธุเนาะตาแข็งแรงแข็งแรงเนาะค่ะตา
สาธุเออ
โอ้ย เอฟ ซี นั่นอยากหาตาคือหยังนี่ไปหาตาแน่ว่าซั่นหาตาก็ยายแน่ว่ะ
เออ
เออว่าอยู่ไสน้อว่าอยู่บ้านอยู่ข้างยายอยู่ตรงข้ามยายอุ่นว่าซั่นแหละอ้าวว่าไปอะจัดไหน
อืมก็มาอยู่
เมื่อเช้านี่การทางอุดรมาแล้วมา
วะ
เออ
อันนี้ก็อุดรคือการเพิ่นเป็นเป็นหมออันนี้นะ
อันนี้ก็อุดรคือเดียว
เอาบอก
จ้า
อืม
เพิ่นเป็นหมอเพิ่นอันฝากมาให้
จ้ะ
จ้าสาธุเนาะยาย
เพิ่นไปหาอัน
แม่
ดูแลผู้เฒ่าอยู่นี่นะเนาะอืม
ค่ะ หนูก็เออว่าเพิ่นอันได้มากอะ
ไปหาดูแลผู้เฒ่า
เมื่อวานนี่ก็เมื่อเช้านี่ก็ทางอุดรล่ะ
มาฝากให้
เออเจ้านี่นะทั้งอุดร
ข้าวหนมนมล่ะ
เออ
ค่ะหนูกลับเด้อค่ะพ่อปู่แม่ย่าจ้ะ
มันในเนินเด้อ
เมื่อก็เดินมานี่
เออ
จื้อกันอยู่บ่บางเนี่ย <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสวัสดีค่ะ